ETDA เปิดคู่มือใหม่ ปิดฉากโฆษณาลวง ผิดกฎหมายด้วยกลไก Screen Monitor คืนพื้นที่ออนไลน์ปลอดภัย สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ สพท หรือ ETDA ETDA ระบุว่าการหลอกลวงทางออนไลน์โดยเฉพาะผ่านโฆษณาลวงบนแพลตฟอร์มดิจิทัลเป็นวิกฤตระดับโลกที่กำลังทวีความรุนแรงรายงานจากสำนักงานคณะกรรมการการค้าสังหสังทัศน์ Federal Trade Commission ในปี 2565 พบว่าความเสียหายจากการหลอกลวงออนไลน์ในสหรัฐสูงถึง 1.2 พันล้านเหรียญสหรัฐ โดยส่วนใหญ่เกิดจากโฆษณาบนโซเชียลมีเดียที่ถูกใช้เป็นช่องทางหลอกลวงล่าสุดในปี 2566 ความเสียหายคาดว่าจะพุ่งถึง 1 แสนล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่ง 36% ของการคลิกโฆษณาคาดว่าเป็นโฆษณาหลอกลวงที่สร้างโดยเว็บบอท เว็บบ็อกซ์ สถานการณ์ในประเทศไทยยังคงน่ากังวลแม้การร้องเรียนผ่านสายด่วน 1212 ของ ETDA ช่วงเดือนมกราคมถึงพฤษภาคม 2567 ลดลง 50% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนแต่ โฆษณาลวงและผิดกฎหมาย ยังคงเป็นปัญหาหลักที่คนไทยเผชิญทั้งการขายสินค้าผิดกฎหมายโฆษณาเว็บไซต์พนันชวนลงทุนหลอกลวงและการจ้างงานออนไลน์ที่เป็นเท็จ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม DE เดินหน้าปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์อย่างจริงจังระหว่างวันที่ 1 ถึง 30 มิถุนายน 67 สามารถปิดเว็บพนันถึง 5,771 รายการเพิ่มขึ้นกว่า 20.9 เท่าเมื่อเทียบกับเดือนมิถุนายน 2566 ที่ปิดไปเพียง 276 รายการสำนักงานปลัดกระทรวงดิจิทัลช่วยปิดกั้นโฆษณาหลอกลวงบนแพลตฟอร์มดิจิทัลกว่า 23,248 รายการระหว่างตุลาคม 66 ถึงกุมภาพันธ์ 67 เพื่อรับมือกับปัญหานี้ ETDA ได้ออกประกาศคู่มือการดูแลโฆษณาบนบริการแพลตฟอร์มดิจิทัล ภายใต้กฎหมาย Digital Platform Services DPS ที่มุ่งเน้นการตรวจสอบโฆษณาทั้งก่อนและหลังเผยแพร่ด้วยมาตรการ Screening และ Monitoring เพื่อยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยในการทำธุรกรรมออนไลน์ ETDA กำหนดมาตรการเข้มงวดในคู่มือดูแลโฆษณาบนแพลตฟอร์มดิจิทัลเริ่มจากการตรวจสอบผู้โฆษณาก่อนเผยแพร่ Screening โดยแพลตฟอร์มต้องตรวจสอบและเก็บข้อมูลของผู้โฆษณาเช่นชื่อ สกุลเลขบัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตผ่านระบบ Digital ID ที่มีความน่าเชื่อถือระดับ EA2 ข้อมูลเหล่านี้จะถูกจัดเก็บเพื่อสร้างทะเบียนประวัติผู้โฆษณาทั้งที่อยู่ใน Watchlist Blacklist และ Whitelist นอกจากนี้แพลตฟอร์มต้องคัดกรองโฆษณาที่ต้องห้ามหรือที่เผยแพร่ได้แบบมีข้อจำกัดเช่นโฆษณาการลงทุนหรือการให้สินเชื่อโดยต้องขออนุญาตก่อนรวมถึง กำหนดให้เลี่ยงการใช้ข้อมูลอ่อนไหวในการกำหนดกลุ่มเป้าหมายโฆษณา เมื่อโฆษณาถูกเผยแพร่แล้วแพลตฟอร์มต้องดำเนินการตรวจสอบคุณภาพผู้โฆษณาและโฆษณาที่เผยแพร่แบ่งเป็น 3 ส่วนได้แก่การตรวจสอบบัญชีผู้โฆษณาโดยพิจารณาจากการแจ้งรายงาน Report Flagging และการปฏิบัติตามข้อตกลงการตรวจสอบโฆษณาด้วยระบบอัตโนมัติและเจ้าหน้าที่และจัดให้มีช่องทางให้ผู้ใช้บริการแจ้งรายงานโฆษณาที่เข้าข่ายผิดกฎหมายเช่นการแอบอ้างละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาหรือโฆษณาลามกอนาจารโดยแพลตฟอร์มต้องตรวจสอบและแจ้งผลให้ผู้ใช้บริการทราบโดยเร็วที่สุด ผู้ใช้บริการแพลตฟอร์มดิจิทัลคือกลุ่มแรกที่ได้รับประโยชน์จากคู่มือคุมเข้มโฆษณาออนไลน์เนื่องจากโอกาสที่จะพบโฆษณาลวงผิดกฎหมายหรือไม่เหมาะสมจะลดลงอย่างเห็นได้ชัดการทำธุรกรรมออนไลน์จะปลอดภัยมากขึ้น ลดความเสี่ยงจากการตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนอกจากนี้ผู้ใช้ยังสามารถรายงานโฆษณาที่น่าสงสัยหรือไม่เหมาะสมได้โดยตรงผ่านช่องทางที่แพลตฟอร์มเตรียมไว้ช่วยสร้างความมั่นใจในการใช้บริการแพลตฟอร์มดิจิทัล ผู้ประกอบการที่โฆษณาบนแพลตฟอร์มดิจิทัลจะได้ประโยชน์เช่นกันคู่มือช่วยให้การทำโฆษณาชัดเจนขึ้นตามมาตรฐานที่กำหนดทำให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพและสร้างความเชื่อมั่นให้ผู้บริโภคการยืนยันตัวตนตามที่คู่มือกำหนดยังช่วยป้องกันการถูกสวมรอยจากมิจฉาชีพที่อาจทำให้แบรนด์เสียหาย แพลตฟอร์มดิจิทัลเองได้รับผลดีจากคู่มือนี้เพราะไม่เพียงมีแนวทางชัดเจนในการตรวจสอบและควบคุมโฆษณาที่เผยแพร่บนแพลตฟอร์มแต่ยังลดความเสี่ยงที่อาจเกิดจากการถูกฟ้องร้องในกรณีปล่อยให้มีโฆษณาผิดกฎหมายหรือหลอกลวง อีกทั้งยังช่วยยกระดับภาพลักษณ์ของแพลตฟอร์มในฐานะที่มีมาตรฐานการให้บริการที่ปลอดภัยและน่าเชื่อถือ หน่วยงานรัฐและเอกชนได้ประโยชน์จากการลดความเสี่ยงถูกสวมรอยโดยมิจฉาชีพการตรวจสอบและติดตามโฆษณาลวงจะทำได้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้นเมื่อเกิดปัญหา คู่มือการดูแลโฆษณาบนบริการแพลตฟอร์มดิจิทัลภายใต้กฎหมาย DPS ของ ETDA จึงเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างมาตรฐานความปลอดภัยและความโปร่งใสให้ธุรกรรมออนไลน์ทั้งการกำกับดูแลโฆษณาลวงและการสนับสนุนให้ธุรกิจดำเนินงานด้วยความรับผิดชอบรวมถึงการปกป้องผู้บริโภคในระยะยาว